และก็ไปแล่เรื่องของการส่งเสริมชุมชนอย่างยืนกันมั่งนะครับทางสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รวมสนับสนุนชุมชนท่องเที่ยวโครงการบ้านเข้าเทพิทักษ์สร้างโอกาสและก็รายได้ให้กับชุมชนครับ และว่านะครับไปแล่บรรยากาศกันนะเตจุดทำการท่องเที่ยวบ้านเข้าพิทักษ์หมู่ที่หนึ่งตำบลเข้าพังอำเภอบานตากคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานธกสจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนจัดกิจกรรมตามโครงการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวสู่การเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจ ในชุมชนนะครับผ่านการให้ความรู้และก็เงินทุนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นการสร้างโอกาสสร้างงานสร้างรายได้ทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนโดยมีนายปัญญาซักกัวเซ้งปลัดอาวุโสอำเภอบานตากคุ้นนะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมกับนางชนันพัฒน์แพทมีซี่ผู้อำนวยการธกสจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้นำท้องเทผู้นำท้องถิ่นสมาชิกกลุ่มเครือข่ายการท่องเที่ยวจำนวนสามกลุ่มข่าวรวมครับ
อืมทีนี้ภายในกิจกรรมค่ะเขามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนรวมไปถึงมีการมอบจักรยานยนต์ไฟฟ้าโอ้นี่เลยนะสนใจนะเขามอบซี่คันด้วยกันค่ะมูลค่ารวมว่า
อืม ครับ
ห้าหมื่น บาทให้กับสมาชิกเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเขื่อนรัชประภาและก็สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจเรือท่องเที่ยวเขื่อนรัชประภาเพื่อจะได้นำมาสนับสนุนในการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนต่อไปค่ะทางด้านของนางชนันพัฒน์แพทมีซี่ค่ะผู้อำนวยการธนาคารธกสสาขาสำนักงานสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าธนาคารให้ความสำคัญในการดำเนินโครงการการแล้วก็หวังว่าจะช่วยสนับสนุนนะให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้จากการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญช่วยสร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนมีความเข้มแข็งกันมากที่สุดและการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีรายได้ค่ะสร้างเส้นทางท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยค่ะฟังเสียงของผอ.ธกสสุราษฎร์ธานีกันแหละค่ะ
ค่ะในส่วนของธกสเองนะคะก็มีเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะของธนาคารเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนนะคะซึ่งเราก็กำหนดอยู่ยุทธศาสตร์หนึ่งนะคะที่บอกว่าเราจะทำให้สหกรณ์วิสาหกิจชุมชนแล้วก็กลุ่มเกษตรกรสถาบันเกษตรกรมีความแข็งแรงแล้วก็มั่นคงยั่งยืนนะคะในส่วนของชุมชนท่องเที่ยวนะคะก็เป็นการพัฒนาโครงการชุมชนท่องเที่ยวไปสู่เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นหนึ่งในชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรประสานกับทางผู้นำท้องถิ่นก็คือกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะรวมถึงประธานชุมชนที่นี่ด้วยนะคะก็มีความต้องการในส่วนของอุปกรณ์เพื่อต่อยอดหรือบริการนักท่องเที่ยวนะคะเราก็เลยมี การมอบในวัน